สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวังไปครับวันนี้ครับ พบกับหมู่วานอีกเส้นเคยครับ
อีกแล้วเหรอ
ตอนนี้กำลังเดินทางไปไหนครับคุณหมู่วานครับ
ไปอบครับ
อบอบแบบไหนครับอบอบฟางหรืออบยังไงครับ
อบสมุนไพร อบอบไก่ครับตอนนี้ไก่กำลังลักไก่วัดอยู่ครับตอนนี้
โอ้
ลักไก่วัดบ้าน
เอาเอาเป็นการเป็นงานครับเป็นการเป็นงานครับ
มันโมแมนครับมันโมแมน
แบบไหนครับ
ไปอบครับมื้อนี้อบ
อบจังไหนเนาะครับ
อบสมุนไพรเพื่อสุขภาพครับ
โอ้มื้อนี้ไปกับไผแน่ครับ
มื้อนี้ไปครับ
โอ้
เชิญเชิญเชิญดูเลยครับ
เสียนโอดเสียนป๋อง เสียนบูดแล้วก็ห้องไหนไงครับไอ้วุฒครับ เอาละครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานว่าจะเป็นยังไงครับ ไกลฮอดแล้วครับ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดบ้านดงน้อย หมู่ที่ห้าหมู่ที่สี่นะครับ ตำบลประธานนะครับผม อำเภอนาดูนครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
ยัง
โอ้ เอาจริงเลยครับ
เอาจริงครับ
โอ้นี่นะครับ มาหอดแล้วนะครับผม พร้อมกับ
เตาอบครับ
ทีมงานครับพร้อมกับทีมงานครับ
ดูเตาอบก่อนเลยครับอืมไปนอนนะ ไอ้แม่
คิดว่าสีเขาได้ยักนาทีครับผม
ผมคิดว่าเขาไปสักชั่วโมงหนึ่งครับ
สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ โอ้
ชั่วโมงหนึ่งนี่ออกมานั่งข้างนอกครับเข้าไปประมาณสามสิบวิครับ
สิวเหลียงเลยบ่ครับ โอ้ครับผม ทีมงานกำลังอัด <laughs> อัดอาหารก่อนขอครับผม ซึ่งในครับกับการอบคำนี้ครับ
เฉยๆครับ
เฉยๆเคยเคยมาเทียบไปครับ
เคยมา
รู้สึกจังไหนครับ รู้สึกแบบว่า อบเข้าไปเราเป็นจังไหนครับ ปิดปิด
เสียบตาครับ
เสียวตา
แรกๆก็ดีครับ
ความรู้สึกความรู้สึกหลังจากที่อบไปยังไงครับ
ดังๆมา อยากนอนเบิดมือ
อย่างน้อยมันเมื่อหิวหิวเขาปะครับ บ่หิวป่ะ ที่ในมือมันยังครับ <laughs> ครับขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการ อาบน้ำครับ นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ
เข้าไปเลยเจ๊
แม่นครับนี่ครับเข้าไปเลยครับห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้มีปิงปองอยู่ห้องนี้
ใส่ห้อง
เนี่ยห้องนี้เลย
ห้องเนี้ยนะ
เออห้องปุ่นคนหลายแล้ว เอาเลยครับ
เหมือนโดนได้
โอ้นี่ครับข้างในก็เป็นประมาณนี้นะครับโอ้สุดยอดครับ นี่เป็นข้อการปฏิบัตินะครับ ของการอบสมุนไพรนะครับนี่ก็จะเป็นห้อง ห้องสองห้องครับ อุบาสกอุบาสิกานะครับ ครับหลังจากที่น้องๆนะครับ เข้าไปได้สักพักหนึ่งนะครับ มาดูนะครับว่าผู้ใดจะออกก่อนหมู่ครับ <laughs> ผ่านไปแล้วครับหนึ่งนาทีครับ ออกมาคนแรกครับ <laughs> คุณโอ๊ตครับ โอ้ เป็นไงครับเป็นไงครับ สุดยอด อ่าจัดระเบียบจักหน่อยครับ น้องบอกว่าสุดยอดครับ ฮ้อนฮ้อนไหมครับ รู้สึกฮ้อนไหมครับ
ห่อนสุดยอดเลยครับ
เอาแล้วครับ ออกมาอีกแล้วครับ <laughs> ออกมาอีกแล้วครับไอ้เจ้าบูธครับ เอ้าปิงปองครับ เริ่มแล้วครับ แล้วครับเอาแล้วครับ อ่าสูตรสมุนไพรเขาเต็มปอดครับ อืมสุดยอดครับ สุดยอดครับขาเชื่อครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหลักการของกันนะครับ ดังไฟนะครับ ต้มสมุนไพรอันนี้ก็เป็นหม้อต้มนะครับหม้อต้มขนาดใหญ่ครับ สมุนไพรก็สิอยู่ในหม้อนี่นะครับ อายมันก็สิไปตามท่อนะครับ ตามท่อเข้าไปในห้องนะครับ โอ้คุณครับ ตัว ห้องเพิ่นมิดชิด อันนี้สมุนไพรก็สิประกอบไปด้วยสมุนไพรหลายๆอย่างครับของบ้านเราครับ สุดยอดครับ
ผมมันเนี่ย
นี่ครับ เข้าไปในห้องนะห้องก็จะแยกเป็นสัดส่วนอย่างดีครับ ห้องอุบาสกอุบาสิกา โอ้ผุนทานเพิ่นครับ เชื้อเพลิงครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เวลาพอสมควรนะครับ ได้อบกันมา จนว่า พระอาทิตย์ ลับขอบฟ้านะครับ มาสัมผัสความรู้สึกของคนอบนะครับ เป็นยังไงเนี่ยนะครับนี่ตาแดงตาดำ
มาแรกๆนะครับ
ครับ
อาการก็หายใจบ่ค่อยออกจังได
เออ
ออกไปแล้วครับรู้สึกร้อนครับ
เออฮ้อน
แม่นร้อนอีหลีครับ
ฮ้อนมันบ่ครับ
แม่นครับร้อนครับ
หายใจนี่แสบดังบ่ครับ
หายใจนี่หายใจทางปากครับ
โอ้ ทิกไม่เลยนี่หายใจทางปาก
แม่นครับ แม่นครับ หายใจทางปากครับ
โอ้
หายใจทางดังบ่ได้ครับมันแสบครับ
แสบดังนะครับ
มันแสบขึ้นสมองครับ
เออจั่งใดต่อครับบัดนี้
ก็เย็นครับสูดเข้าไปแล้วเย็นโล่งครับ
อืมลมหายใจ
ย่างออกมาก็ เป็น เบาๆครับ
เบา
เพราะว่ามันวินครับ มันวิน ว่ามันร้อนหลายร่างกายอยากเย็นๆเข้าไปมันร้อนออกมามันถือความเย็นถือความเย็นอีกมัน
ครับ ครับผม
มันวินครับ
อืม
ครับผม ตามนั้นนะ
เขายกแรกได้จักนาทีครับผม
เขายกแรกกันวะครับ
ประมาณ
ยกแรกกันนักเติบเลยครับเขาแบกยกแรกเขา
นะ
ยกแรกครับ
ประมาณจักนาทีครับได้จักนาทีครับ
ประมาณ ห้านาทีครับห้านาที
โอ้ถือว่า
ห้าถึงสิบนาทีครับ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
บ่ได้เบิ่งเวลาครับ
เพิ่นบอกว่าเขา ตามกฎเพิ่นบอกว่าตามข้อปฏิบัติเพิ่นบอกว่าเขาเจ็ดถึงแปดรอบอ่าอยากสอบถามว่ามื้อนี้เขาได้จักรอบครับ
มื้อนี้เขาได้สี่รอบแล้วครับ
ประมาณโอ้
สี่ห้ารอบแล้วครับ
สี่ห้ารอบเนาะครับเนาะรอบละห้านาที
แม่นครับรอบละห้าถึงสิบนาทีประมาณนี้นะครับมันเขาก็
โอ้ถือว่าสุดยอดครับ
เดี๋ยวเฉลี่ยเฉลี่ยครับเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปครับ
อ๋อสุดยอดครับสุดยอดครับ มีโอกาสสิมาอีกบ่ครับ
มีโอกาสไอ้สิพาหมู่มาอยู่ครับแต่บ่เข้าครับมันร้อนครับ
อ๋ออ้าวคือว่าจั่งซั้นครับ อ่าเห็นเห็นกินนี่เห็นกินอยู่นี่มันมันอิหยังเนาะครับเนี่ย
น้ำครับน้ำน้ำสมุนไพรครับน้ำสมุนไพร
เป็นน้ำอิหยังครับผม อ๋อโอ้กิน
กินกินเพื่อให้
ครับ
เพื่อเพื่อทดแทนเหงื่อที่ออกไปครับเพราะว่าอบอบแล้วเหงื่อมันออก
อ๋อสสมุนไพรนี่มีอิหยังแหน่ครับต้มอิหยังแหน่ครับ
นะครับ ผมก็บ่รู้คือกันครับเพิ่นใส่หยังให้ผมผมก็กินครับเพิ่นบอกกินกินโลดหลายกินโลดผมก็ลองกินเลย
อ๋อ รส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 ชาติเป็นจั่งใดครับรสชาติเป็นจั่งใดครับ
รสชาติจืดๆครับแต่ว่าคันมีน้ำตาลพกน้ำตาลมานำก็ได้ครับมาใส่มันก็สิหวานจักหน่อยครับ
รสจืด อ๋อ มันเป็นสมุนไพรเขาบ่ให้ใส่น้ำตาลครับผม
อ๋อเพื่อคนอยากกินหวานจังซี่ไหมครับ
โอ้ครับผม ครับมีโอกาสก็สิพาหมู่มาอยู่เนาะครับแต่ว่าเจ้าของก็
ครับผมจะพาผมมาแต่บ่เข้าครับ
อ๋อเจ้าของบ่เข้า
มันร้อนครับโอ้
โอ้แต่โดยรวมนี่ถือว่าดีบ่ครับ
ดีครับดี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 
ผมเคยได้ยินว่ามีคนแบบว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ไม่อยากครับ
มาฮอดแล้ว
มาเยี่ยนวางวางวินนี่ครับมาย่างขาบางสินะครับ
เออครับ ครับ
อยากขา
ขากลับด้วยครับขากลับเองหน่อยครับ
ตัวมาเลยขากลับอยู่ผมว่ามันเลียนกลับครับโอ้ โอ้
โอ้สุดยอดครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเนาะอ่าขอบคุณหลายๆครับคุณ ที่ให้การสัมภาษณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ของคนที่ทดลองใส่จริงนะครับนี่ครับ ออกมาก็รู้สึกว่าหิวจัดจังหน่อยครับ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ตัวไปหมาสี่ห้าตัวนี่เซ็ตหมดเลยนี่ แม่นบ่พ่อใหญ่ เออพ่อใหญ่ก็ยังเอาแม่นนะครับผม
บ้านนี้มีไก่บ่ครับ
หาครับสำหรับวันนี้ก็ทีมงาน อ่างอบนวดโอ้ยพ่อแม่นทีมงานอบสมุนไพร ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ครับโอ้ค่ำแล้วครับ สวัสดีครับผม